สวัสดีครับวันนี้ก็พามา เที่ยวสวนผักกูดที่หนองค้อนะครับพามาชมสวนผักกูด ที่ว่าเคยมาปลูกตอนนั้นนะถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆก็ จะรู้ว่ามาปลูกตอนไหนเนาะ นี่คือแปลงแปลงแปลงที่ปลูกตอนนั้นนะครับ แล้วก็ ก็ได้ประมาณสักสองสามเดือนแล้วมั้งตรงนี้นะครับ ก็ เอฟ ซี ที่เคยคอมเมนต์ถามว่าทำไมปลูกเดือนหนึ่งแล้วต้นมันยังไปไม่เท่าไหร่ มาดูสวนเนี่ยสวนนี้นะครับนี่ก็คือปลูก ปลูกกันเกือบได้สองสามเดือนเหมือนกันนะครับเขาเพิ่งขึ้นมา ประมาณนี้เขาเพราะว่าเขาตัด เขาตัด เขาตัดไอ้ ก้านออกนะครับมันมันเลยดูโตช้าเนาะ ก็ ที่คอมเมนต์บอกว่า ปลูกเดือนหนึ่งแล้วยังไปไม่ถึงไหนก็ใจเย็นๆนะ เพราะว่าเป็นการ ตัดก้านออกและนี่คือมะนาวร่วงร่วงเต็มทิ้งเลยนะครับ ร่วงเยอะมากมะนาวร่วงทิ้งนะครับ โอ้มะนาวลูกดกมากเลย นี่นะครับ มะนาวลูกดกมากเลย แล้วก็ นี่ก็พี่ทวีปก็ เคย มาสาธิต โทรให้เรียกมาสาธิตการปลูกนะ อยู่นี่ก็ไม่ได้ใช้สแลนนะครับเพราะปลูก ใหญ่มากเป็นสวนใหญ่ ปลูกเพิ่มนะครับ ปลูกเพิ่ม ขายดีจนต้องปลูกเพิ่มนะครับ แล้วก็มันมีร่มมันมีร่มของ ไม้อยู่ข้างๆมีร่มของไม้อยู่ข้างๆแล้วก็เนี่ยครับคือป่าไม้ที่อยู่ข้างๆแล้วก็ร่มของมะนาว แล้วก็ พี่ทวีปก็ปลูกอันนี้ด้วยปลูกปลูกกล้วยใส่ไปแล้วครับตอนนี้ก็คงจะใช้ร่มกล้วยนี่แหละครับ นี่นะครับ นี่ก็ประมาณสองสามเดือนก็ เพิ่งได้ประมาณนี้นะครับ ก็ใจเย็นๆครับให้เวลาเขาโตหน่อยเติบโตหน่อย ที่ว่าเราสั่งสั่งต้นสั่งต้นเขา ไป ไปปลูกอ่ะเพราะว่า เขาก็ตัดใบให้ครับเพราะว่ามัน ตัดตัดก้าน ตัดแบบประมาณนี้ เพราะว่า เพราะว่ามัน มันเนี่ยมัน ช่วยลดน้ำหนักในการขนส่งแล้วก็สะดวกในการแพ็คส่งเคอรี่ให้เนาะ เนี่ยถ้าเราอันที่จริงถ้าเราแยกมาปลูกเองเราก็ไม่ต้องตัดใบก็ได้มันจะได้ดูเหมือนต้นโตเร็ว นี่นะครับ ถ้าแบบแยกมาปลูกเองแบบใกล้ๆแบบไม่ต้อง เอาไปปลูกเอาไปส่งไปไหนไกลนะ นี่นะครับ ผมผมจะไม่เดินนะครับเพราะว่าผมเดินไม่ค่อยสะดวก นี่นะครับ ท่อน้ำเดี๋ยวผมให้ดูระบบวางท่อท่อน้ำเนาะ เนี่ยเห็นเห็นท่อไหมครับเห็นท่อวางอย่างเงี้ยครับเขาก็จะห่าง ห่างกันประมาณสี่เมตรเนาะสี่เมตร สี่เมตรต่อท่อ แล้วระหว่างร่อง ก็มีเว้นทางเดินนะครับมีมีเว้นทางเดินไว้ ช่วงหนึ่ง โอ้มะนาวลูกดกมากครับเนี่ยมะนาวลูกดกมาก แสดงว่าแกมาปลูกกล้วยแซมไว้นี่คือ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรมันอยู่ในนี้ ตัวอะไร มันอยู่ในรู โอ้ไม่เอาดีกว่า นี่นะครับ นู่นไปถึงนู่นคือแกโละโละไอ้ ต้นมะนาวออกบางส่วนเนาะ แกโละต้นมะนาวออกแล้วก็ แกก็ลงผักกูดเนาะเพราะผักกูดแกขายดีนะ อนาคตสงสัยจะนู่นไปถึงชวนป่าชะอมนั่นแหละสวนผักกูดที่นี่ใหญ่มากนะครับ แต่มีหลายแปลงหลายที่ อันนี้คือสวนน้องใหม่ล่าสุดนะครับคอยติดตามตอนต่อไปนะครับผมจะมาถ่ายดูเรื่อยๆครับ สักปีหน้าก็คงจะได้เก็บขายนะครับสวนนี้ นี่มะนาวแล้วฝั่งนู้นก็เป็นสวนสวนใหญ่สวนเก่าแล้วอีกสวนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับนี่คือ ผมจะไม่ลุยครับเพราะมันรกลุยคนเดียวผมไม่อยากลุยครับกลัวเจองู เจองูตัวใหญ่ๆเนี่ย สู้มันไม่ชนะแน่นอน นี่นะครับ นี่คือสวนผักกูดนะครับไม่ใช่ดงหญ้านะครับ อันนี้ก็ประมาณสองสามไร่นะครับแปลงนี้ ดงผักกูดเรียกว่าดงผักกูดก็ได้ครับ แล้วฝั่งตรงนู้นนะเห็นไหมครับเหมือนกับมีกองแกลบกองนั้นก็คือกองขี้ไก่นะครับที่แกเอามาใส่ ใส่ปุ๋ยแล้วเวลาขับรถผ่านตรงนี้มาจะได้กลิ่น กลิ่นแกลบกลิ่นขี้ไก่นะ เพราะว่าเอามาใส่สวนผักกูด เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูคร่าวๆสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับแล้วเนาะ เดี๋ยว มาฝั่งนี้มาดูฮะ ดูแปลงแปลงนี้ โอ้แปลงนี้รู้สึกว่าจะรื้อสแลนออกบางส่วนแล้วครับ นี่รื้อสแลนออกครับเพราะว่าเขาต้นใหญ่แล้วเขาไม่ตายครับ แล้วก็มี ต้นไม้รอบข้างครับ นี่นะครับสวนใหญ่มากสวน ผลิต ผลผลิตไม่ทันนะครับ นี่เขาก็จะโละทางเดินไว้อย่างนี้นะครับ เป็นร่องเป็นร่องอยู่นะครับเป็นร่อง ปกติผมจะมาถ่ายตอนเช้านะ แต่พอดีเมื่อวานนี้มีแผนว่าจะ ไป ถ่ายฟาร์มปูไปดูฟาร์มปูแต่ไปไปมามาไม่ได้ไปนะครับ เพราะเหตุเกิดจากการเลิกงานคนละ คนละรอบกัน ผมจะเลิกก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขา แล้วก็ มันไม่แมทกันนะ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับแล้ว นี่นะครับ ต้นใหญ่มากครับต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก เดี๋ยวเอาสักแปดนาทีก็ได้เนาะ ดูอะไรดีเนาะ อ่า โอเคแหละครับคร่าวๆ คลิปผมไม่เน้นวิชาการไม่อะไรมากอะเป็นเน้นแบบว่าเออ ตรงไหนมีอะไรดีๆก็ถ่ายแชร์กันไปเนาะถ่ายแชร์กันดู ถ่ายแชร์กันดูใครสนใจอยากปลูกอยากทำตามก็ทำไปมีทุนมีที่ก็ทำเลยเนาะครับ ใครดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูผีเสื้อกันเอ้ยอ้าว บินไปละ มะนาวก็ดกมากเลยมะนาว เยอะมากอะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับก็ แล้วผมก็ยืน เวลายืนก็ยืนไม่ค่อยได้นานเดินก็เดินไม่ค่อยได้นานเนาะ อย่างไรเห็นไอ้ตัวนี้อีกแล้ว มันคืออะไร มาขักใบ ผักกูด คลี่ดูก่อน มันเป็นแมงมุมหรืออะไร ก็อยากรู้เหมือนกันมีหลายเยอะมีเยอะเลย เดี๋ยวผมจะคลี่ดูก่อนเนาะ ชึบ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 อ้าว ไม่มีตัวแล้ว มีแต่ขี้ เดี๋ยวอีกสักปีหน้าก็น่าจะเก็บขายได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูสปอร์ เดี๋ยวผมให้ดูสปอร์สปอร์ สปอร์ในการขยายพันธุ์นี่ไง นี่คือสปอร์ เออเดี๋ยวผมหาเก็บใบไอ้นั้นไปทำคอนเทนต์ ระหว่างไอ้นี้ดีกว่า ไอ้ตัวกินได้กับตัวกินไม่ได้ครับ นี่คือสปอร์ใต้ใบเขานะ เดี๋ยวผมเด็ดไปดีกว่า ทำคอนเทนต์ไหนดี คิดไม่ออก ก็ บอกตรงนี้เลยกันนี่คือสปอร์นะครับไอ้เม็ดดำๆนี่นะครับ ถึงเวลาแก่มันก็จะร่วงโรยปลิวไปตามสายลมแล้วมันจะงอกเป็นต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ต้นอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปหาเด็ดไอ้ตัวนู้นมาดีกว่า ไอ้ตัวผักกูดที่ว่านิยมกินกับไม่นิยมกินเนาะ เดี๋ยวหาเก็บก่อนเดี๋ยว เอาไปทำคอนเทนต์ที่ห้องกัน